ครับพี่น้องครับ อีกคลิปหนึ่งครับกับทีมงานวิถีอิสานครับ จารย์เตี้ยนครับ
ครับผมครับ เตี้ยนวิถีอีสานครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
ลูกครับ วิถีอีสานครับ
ครับผม อีกคลิปนี้
แม่นครับ
ครับ มาตุ้มโฮมกันอยู่บ้านเนาะ คลิปนี้เนาะเฮาเนาะ
ครับผมครับ แม่นครับผม
เมนูหยังก่อนครับพรานเตี้ยนครับ
มื้อนี้เป็นเมนูเด็ดพี่น้องครับผมครับ มื้อนี้ก้อยซอยจุ๊พี่น้องครับผมครับ
แต่ขาดนี่บ่ได้ครับนี่
โอ้ อีพ่อเรามาให้
โอ้ ขอบคุณหลายครับพ่อครับ นี่หลายหลายมัก
มักลิ้นไหม้
ไหม้
ครับผม
แต่ว่าทางนั้นนี่เพิ่นเอิ้นว่าหมากลิ้นฟ้า
ลิ้นฟ้านะครับ อ้าว ทีมงานเก่าทีมงานเดิม
ครับ ทีมงานอีสานบ้านแพงเนาะ
ครับผม
นี่ล่ะเป็นเจ้าภาพมื้อนี้ อยู่บ้านหนุ่มเมืองศาสตร์ ผมหนุ่มเมืองศาสตร์ครับ ทีมงานน้องใหม่อีสานบ้านแพง เปิดช่องใหม่
ครับ
ฝากทีมงานไอ้ร้อยนี่ละ
ครับผม
ไอ้ร้อยพารอดนี่ละ
ครับ ครับ
กดไอ้ติดตาม กดแชร์นะเนาะ
ครับผม
ทีมงานอีสานบ้านแพงเพิ่งเปิดช่องใหม่ เปิดไอ้ เพิ่งปล่อยอีหยังก็ปล่อยซิงเกิลใหม่เนาะ นางเอกงามงามพี่น้อง
ใส่ละนางเอก
นางเอกบ่ได้เอามา ไปติดตามนางเอกเบิ่ง ไอ้น้องบีมครับ นางเอกผู้ดี อกหักเพราะฮักเจ้า เพิ่งปล่อยไป
ครับ
สุดยอดเลย
เนาะ
สุดยอด สุดยอด เอ้า มื้อนี้ทีมงานเฮานะครับ รวมไปถึงทีมงานของวิถีอีสานนะครับ มื้อนี้มากินข้าวนำกันบ้านน้องชายนะครับ นี่ครับ บ้านอีสานบ้านแพง
นะครับ เมืองศาสตร์ครับ
หนุ่มเมืองศาสตร์ มื้อนี้จารย์เตี้ยนนะครับ แล้วก็ทีมงานวิถีอีสานเฮาสุคนนะครับเนาะ มากินข้าวนำกัน
มา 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 ทีมงาน
มา มาพ้อกันเลยมื้อนี้
ครับผม สามทีมงานเลยมื้อนี้นะครับ ตุ้มโฮมกัน เพิ่นว่าฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน เงินคำมีแบ่งปันกันใช้ เพิ่นว่าให้เจ้ายาวยาวไว้คือปลาคาบเอี่ยน ห่วย มันแนวใดเนาะปลา นั่นเด้ มาอีกแล้วผู้หนึ่งทีมงานวิถีอีสานเฮา
ครับผมครับ นี่ลุงฝนครับผม
สวัสดีครับ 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 มา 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 พอดี
เข้า
ไป เข้าไปใน
มาซิมฝีมืออันลาบเขมราฐนะครับ จารย์ร้อยเป็นคนลาบเองครับ
ทางอุบลบ่ ลาบอุบล
แต่ว่าผู้ใดอยากรู้จักว่าจารย์ร้อยเพิ่นจังได๋ ให้ติดตามทางช่องวิถีอีสานว่าเพิ่นโชว์พี่น้องครับ เทคนิคหรือว่าสูตรอยู่ตรงนั้น
แม่นครับ ว่างหันนี่ให้ช่องวิถีอีสานถ่ายแล้ว ตอนเพิ่น ตอนผมกำลังลาบ
ครับ แม่นครับ
เนาะ อาจารย์เตี้ยนเนาะ
ครับ แม่นแม่นครับ
นะครับ โอ้ ดีใจหลายได้มาตุ้มโฮมกันมื้อนี้ คุณแม่ก็เบิกบานแจ่มใส คุณแม่ก็ดี ลูกหลานมาเยี่ยมมายามเด้อแม่เด้อ มื้อนี้เด้อ นะครับ หมั่นยืนหลายๆ อีแม่นะครับผม
พี่น้องครับเนี่ย
สุดยอดเลยนะครับ คุณพ่อก็
ไปยังตักไปยังนะครับ
เอาบีสดๆ มาให้
เอ้ย พวกเอง
มาพี่น้องมา
มา มา มาพี่น้อง เบิ่งกันล่ะ ฝีมือของไอ้
อยู่บ้านน้อย
อร่อยมื้อนี้เป็นไงเนาะพี่น้องเอ้ย
บักลิ้นไหม้ตัวนั้น
บักลิ้นไหม้เหรอไอ้
ครับ
มา มา ไอ้ตา
กิน
เอาเลย เอาเลย มันอิ่มแล้ว มันอิ่มแล้ว
กินข้าวแบบบ้านๆ พี่น้องครับ
อิ่มแล้ว
นี่แหละวิถีชีวิตอีสานบ้านๆ ของแท้ครับ
ไอ้นี่หนุ่มวัด ไอ้อีสานบ้านแพง เพิ่นว่าเพิ่นบ่กินดิบตัว
บ่ค่อยถนัดปานใด บ่ค่อยถนัด
บ่ค่อยถนัดปานใด
เอาอีกแล้วมันแดด แดดไล่ แดดไล่
นี่แหละครับ ต้นตำรับวิถีชีวิตคนอีสานขนานแท้นะครับ นั่นคือช่องวิถีอีสานนะครับ ของพรานเตี้ยนเพิ่นและก็ทีมงานมื้อนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ มาเยี่ยมมายามทีมงานบ้านแพงเฮา
ครับ
นะครับ นี่ทีมงานบ้านแพง อันนี้ทีมงานวิถีอีสานครับ
ครับ
จารย์หลอยเป็นสื่อกลางนะครับมื้อนี้นะครับ ขออนุญาตเฮ็ดแนวกินสู่กินนะครับ
ครับผมครับ มื้อนี้ต้องขอขอบคุณทางช่องของไอ้หลอยหลายๆ พี่น้อง
ครับผม
มื้อนี้ก็ที่ให้เกียรติมาร่วมกับอ้ายกับน้องกับนงนะครับเนาะ
ครับผม
ดีใจ ดีใจครับผมครับ
แซ่บๆ ครับ ต่อไปสิได้ร่วมงานกัน
ครับผม
นะครับ คิดว่าตอนนี้กำลังโคกันว่าสิพาอัน ผมพอดีมีวงของลุงอยู่ลาว
ครับ
สิได้พาโคกันนะครับ ทีมงานวิถีอีสานปะทะกับหลอยพาเลาะนะครับ สิไปถ่ายทำอยู่ทางลาว
ครับ
น่าจะได้รอติดตามเนาะ
ได้ ได้ครับ
เร็วๆ นี่ล่ะ บ่โดนดอกนะครับผมเบิดโควิดนี่ล่ะ
ครับ ติดตาม
ไปเลยเนาะ
เอามา มาพี่น้องครับเฮา
ครับผม เดี๋ยวสิพาทีมงานวิถีอีสานไปบุก สปป. ลาวครับพี่น้องครับ พี่น้องแฟนคลับ FC ทางลาวเตรียมตัวถ่าเด้อพี่น้องเด้อ
ตามทีมงานให้คักไปเลยบ่า
ครับผม
โอ้ย เดี๋ยวไปสะหวันนะเขตมานะ
ไปจุสิ้นครับ ผมอยู่เขตสะหวันนะเขตครับ เขต ไปครับ ทีมงานเราต้องไปนำกัน
โอ้ย ผมไปบ่ได้ดิ
เฮ็ดพาสปอร์ตเลย
เจ้าสิไปหยัง
ผมสิไปหาเมียน้อย
โอ้ย เขาสิเอาบ่ล่ะ เตรียมเฮ็ดพาสปอร์ตได้เลยเฮานะครับ ไปกันเลยนะครับ เอา อันนี้คืออนาคตในภายภาคหน้านะครับ เพราะว่าอาจารย์หลอยก็สิได้ไปเบิ่งวงแทนคุณพ่อ เพราะคุณพ่อเสียไปแล้ว ปีนี้
เอาผักนะครับ
ป๊าด ผักบ้านๆ ก็มีตัวนี้
อันนี้ยอดข่าเนาะ ดอกข่า
กินเป็นมาแล้วลุงพลมาเนี่ย
ครับ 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 ครับ
นี่เราของแซ่บ
มีใบยังนี่ ลุงบัตร
เอาลองเบิ่งเลย
เอ้ย มีส่วนสุดแนวเลย ยอดข่าผักติ้ว
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
เอาติดตามคือเก่าคือเดิมนะพี่น้องเด้อ จะได้แฟนคลับ FC ของจารย์หลอยก็ติดตามช่องวิถีอีสานนำ ติดตามช่องน้องไส้หลานำ อีสานบ้านแพงนะครับ นะครับ ต่อไปนี้ก็สิ
บ้านแพงคือกันครับ กดให้จารย์หลอยนำแน่เด้อครับเด้อ
ให้จารย์หลอย
กบ แต่ว่าผมว่ากดเบิดทุกคนแล้วล่ะ เพราะว่าจารย์หลอยอยู่บ้านแพง แล้วคนบ้านแพง
กับคนบ้านแพงเนี่ยนี่ ว่าเป็นคนทางอุบลด้วยนี่
ครับ ต่อไปอาจจะได้ร่วมกันนะครับ บ่อาจละครับ คือว่าได้ร่วมกันแน่นอนครับ กับอันทีมงานพรานเตี้ยนนะครับ
ครับ
ตอนนี้วางโครงการแล้วนะครับ สิพากันไปหาเลาะทาง สปป. ลาว พี่น้องทาง สปป. ลาวเฮาก็
ทาง สปป. ลาวบ่ครับ
เตรียมตัวท่าต้อนรับกันทางพุ้นเนาะ
ครับผม
อาจสิไปบุกอาหารพื้นบ้าน อาจสิไปเบิ่งวิถีชีวิตอีสานแบบลาวขนาดแท้ว่าก็ว่าได้เนาะ
แต่ว่าอยู่พุ้น ปลาค่อกับเนื้อหวานกว่าทางบ้านเฮาอีก
ครับผม ผมไปแล้ว ผมยังว่าสุดยอดครับ ดีดี
มันได้เป็นเนื้อ มันจะหวานกว่ากัน
ครับ
มาพี่น้องครับผม กินข้าวนำกัน
ครับ ดีดีดีนะครับ ผมถือว่าวัฒนธรรมยังโอเคเด้
ครับผมผมก็จะไปอยู่
ครับ ครับ ไปนำกันล่ะครับ เดี๋ยวจังใด เบิดโควิดนี่ล่ะ ชวนกันไป เตรียมแล้วครับ ตอนนี้เตรียมพาสปอร์ตแล้วครับ
ครับผม
เบิดโควิดไปนะครับ เดี๋ยวจังใดไปพ้อกันอยู่บ่ล่ะ ทางแขวงสะหวันนะเขตนะครับ บ้านเกิดจารย์หลอยก็ว่าได้ทางพุ้นนะครับ เพราะว่าบ้าน
มันเป็นตาได้ไปนำเพิ่นบ่ล่ะเฮามา
บ่ได้ไปกับคนก็สิให้ไปนำอยู่ดอก
ไป ไป ไปครับ
ไปฮ่องกงก่อนเลย
เฮ็ดพาสปอร์ตไว้
เดี๋ยวจะได้รอติดตามครับพี่น้องวิถีอีสานปะทะกับหลอยพาเลาะแล้วก็ช่อง
อีสานบ้านแพง
อีสานบ้านแพงครับเดี๋ยวจังได๋สิได้มีโครงการพากันไปสปปลาวนะครับพี่น้องครับจะได้ถ่าต้อนรับกันทั้งคนเนาะ
ครับ
แต่ตอนนี้จุกันซะก่อนเฮา
มามามาพี่น้อง
ดึกๆครับอาจารย์ดึก
สุดยอดเลยไอ้เบิ่งนะเสือแม่บัก
เอ้ย
บักไอ้หยังเพิ่นเอิ้นว่า
เอาคำใหญ่คำใหญ่
เฮ้ยบักซี
4คูณ4
4คูณ4
โฟวิวได้
โอ้ยพี่น้องครับมื้อ
4คูณ4โฟวิวได้
เบิ่งนะพี่น้องมามาพี่น้องครับ
เออเถอะ
กินข้าเฉียงกินข้าเฉียงจูข้าเฉียง
ครับพี่น้องครับแจ่มมา
อันนี้ลาบจานร้อยเป็นคนลาบครับพี่น้องไปเบิ่งช่องวิถีอีสานเด้อพี่น้องเด้อจานร้อยเป็นคนลาบ
มาครับ
ครับ
ตอนนี้ครับเบาสาดไปเลยเรียกว่า
เจียวเลยครับ
แจ่ว
บ่แสบแต่คนป่วยเหรอพี่น้อง
เอาดึกดึกดึกโอ้ยวัดเราป่วยที่สันเราไปอลาดเลยน่ะ
ไปแล้ว
ไปไหนบ่เนี่ย
โอ้ย
เป็นย่องแล้วอัดเกียดมาจะอยู่ข้างฟังหลายโพด
ขี้โพกันทั้งกิโล
หลายก็บ่เป็นสีโพได้ครับนั่น
อันไหนนั่น
เพิ่นไปร้อยลูกนิมิตอยู่วัด
บ้าโธ่
ร้อยลูกนิมิตอยู่วัดมาไป
ขนาดไปอยู่ไกลมันเขายังอำเจ้าอยู่น้อยเนาะนี่แหละครับ วิถีชีวิตบ้านๆอีสานบ้านเฮานะครับตุ่มโฮมฮักแพงแบ่งปันกันนะครับกินข้าวกินน้ำก็เอื้อนกันเบิดสุเงินเนาะไอ้เนาะ
แม่งครับ
ครับผม
คือว่าบักแกงบักเขียไปมอแน่
ครับแม่หลายแนวอยู่ทางนั้นเอาไปทั้งพุ่นได้ที่ล่ะ
ครับ
นุ่มสัตว์ยกไปทั้งพุ่นได้นี่เออ
มิตรว่าเป็นเสียมิตรว่าเป็นเสียเป็นเสีย
ครับเป็นเสีย
มุ้ยกูยังไงว่าจะกูเป็นเสียเป็นเสียเป็นไงกูเป็นหนักอะไร
ไม่แต่ว่ากูเป็นเสียเป็นเสียที่ยามนั้นกูจะได้เป็นทรงเยอะเสียดิ
เดี๋ยวไป
บอกน้องหัวมวนพี่น้องเอ้ยโอ้วันนี้แหละเป็นโรคตับ
ครับลงพุงว่ามันเสียมันว่า
เอาอบเนื้อก็มีตัวนี้โอ้ยให้เบิ่งน้ำแน่อบเนื้อนั่นนี่ของแท้เลยอบเนื้อตัวนี้จนลืมไหมมาพี่น้องเสวนาโสเลอยู่ทั้งหมดจนลืมอบเนื้อไหมมามามาซอยมาซอยเอา
เอามา
อุ้ยข้างไหลเอาซอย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 ปืดใหม่ๆอ่อนๆเลยเนื้อเบโกตัวนี้
เอาซ้ำนี่พอดีคันเอาสุกหลายมันก็หยาบครับสุกหลายมันก็หยาบ
ปาดโถกำลังซอยเนื้อนะครับ
โอ้ขาดเลย
เนื้อ
เจียวเลยครับเจียวเลย
เนื้อเบโกเนื้อเบโกเอาดึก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 เข้าเอาครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วซอยมา
มามาพี่น้องโอ้เหนือไหมไอ้
นี่แหละตัวผมมักแนวนี่แหละ
ไอ้มากกับนี่เลย
ครับผมดิบๆผมบ่ถนัด
มากกับนี่บ่ถนัดปานใด
ตัวนี้บ่ถนัดปานใดครับ
แต่ว่าก็พอได้อยู่
กินได้อยู่ครับ เอา
ไหนลุงพลแห้งมักเอาไปไอ้บัดนี้
นี่ครับพี่น้องครับ
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
จะกินข้าวเป็นไงเลยครับกินข้าวเป็นไง
โอ้กินข้าวยังไงเนี่ยแล้ววะ
เออเอาข้าวเป็นไงเลย
ให้พี่น้องเบิ่งนำ
มันโกมันสิเบิดมันสิเบิดจะกินคำนี้
พระธรรมพระสงฆ์นี่
เออน่ะ
แน่นอนนะบัง
ครับนี่เนื้อโคขุนพี่น้อง
อันนี้ก็ขุนเนื้อติดมันทีมงานเพิ่นมักโอ้แซ่บแซ่บแซ่บเอากินกินคักๆเอา
ครับผม
นี่ตัวนี้กำลังหั่นอีก
นี่แหละครับไปไอ้บ่เป็นพระเอกเอ็มวีนี่ตัวโกงนี่หมอนี่บอกเป็นมือที่สามเนี่ย
มือสามครับเนี่ยสาม
นี่ละตัวโกงครับเนี่ยเอ็มวีของไอ้อีสานมันแพง
เบิ่งเบิ่งคน
ปล่อยซิงเกิลไป
เบิ่งคนหั่นไหมเราเคลียร์ให้ไผบ่ขึ้นหน้าเนี่ย
เอาไปยังหม้อเรา
อ่ะ นี่แหละครับ กินข้าวกินน้ำกันเนาะ
ครับผม
ดีอกดีใจหลายพี่น้องครับ มื้อนี้ทีมงานวิถีอีสานมาเยี่ยมมายามทางบ้านแพง จารย์หลอยก็ได้มาร่วมวงนำ
ครับผม
นะครับ มื้อนี้ เอ้า ฝากไว้ครับ เอฟซีครับ ติดตามเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทั้งสามช่อง
ผู้เขานั่งตากแดดเขาก็ใส่หมวก เขาเจ้าของอยู่ในฮ่มใส่หมวกปากกา
เออ ใส่หมวกกินข้าวอ่ะ
อันนี้
โอ้
อันนี้กับทีมงานอีสานบ้านแพงนี่
ว่าผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านวัดให้แล้วพุ่นน่ะ
ว่าสิเป็นพระเอกแล้วนะ
นี่แหละครับพระเอก
อันนี้เดี๋ยวพระเอกเอ็มวี
ไอเอ็มวีซิงเกิล 2 นี่แหละพระเอกของทีมงานอีสานบ้านแพงนี่
นี่บ่ โอ้
ไอเปิดหมวกให้พี่ให้น้องเบิ่งได้ครับ
เออ ครับ เจ้าของเพลงนั่นตัวเนี่ย
ไอ้บ้านนายังคอย
แม่นบ่ ข้อยได้ยินอยู่เพลงหนึ่งอยู่ไหม
เพลงอีหยัง
กินแซ่ให้แม่ล่างนั่นนะ
กินแซ่ให้แม่ล่าง
กินแซ่แม่ล่างเนี่ย เออ ครับ อันเพลงอกหักเพิ่นน่ะเด้ เพลงอกหักเพิ่นมีอีกเพลงหนึ่งอยู่
แบบใดล่ะครับ เพลงหยัง
เพลงอันลักซี้นงัวในครัวน้องนั่นนะ
โอ้ย
อ่ะ เว้านัวหัวม่วนครับพี่น้องครับ เอาส่ำนี้ก็แล้วกันพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกับทีมงานก่อนนะครับ วิถีอีสานครับ อีสานบ้านแพงนะครับ หลอยพาเลาะมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ เดี๋ยวติดตามกันเลยพี่น้องเด้อ
ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณทีมงานวิถีอีสานครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ ขอบคุณไอ้วัดนะครับ ด้วยวัดเด้อ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ เอ้า อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ๋ย กินข้าวครับ